ว่าใช้เอทานอลเนาะไม่ใช่สมมตินะเอทานอลอ่ะเอามาใส่ใน flask ใหญ่นี้นะครับเพื่อทำให้มันงวดขึ้นเพื่อจะใส่ทีนึงถ้วยระเหยเนี่ยชามระเหยเนี่ยมีหลายขนาด
อือหือ
ถ้าอย่างเนี้ยเขาจะเขียนว่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
อือหือ
ก็แสดงว่าจุได้มากสุดเนี่ยก็เกือบเกินร้อยแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็แค่ไม่ให้มันปริ่มนะครับต้องให้มันลงมาอีกประมาณสักครึ่ง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรอะไรเงี้ยคือถ้ามันปริ่มเกินเวลาเอาไปวางใน
อือหือ
water bath เขาเรียกนะภาษาไทย water bath
หม้อตุ๋นน่ะเหรอคะ
มีภาษาไทย อ่าคล้ายๆหม้อตุ๋นแต่เดี๋ยวไปไปไปดู
อ่า
Water
ฝั่งนู้นนะ
ภาษาไทยคืออะไร
มันคือที่ตั้งไฟ
อ่างระเหย
ที่ตั้งอ่ามันมี เตาระเหยหม้อ
มีน้ำ
<laughs> ที่ตั้งไฟ
ระเหยอ่ามีหม้อเดี๋ยวเออ
อ่างน้ำร้อน
มีน้ำแล้วก็
มีน้ำแนะนำ
เออ
มีชามน้ำอยู่ข้างใน
อ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปดูอ่าครับผม
อ่า
ภาษาฝรั่งเศสเรียกแบงเมรี
โอ้โหยากไปอีกก็
โอเค
อ่ะอ๋ออันนี้ก็คือเรียกว่าเครื่อง evap อ่า
Evaporator.
evaporator อ่า evaporator นะครับอันนี้เป็นเตาให้ความร้อนของน้ำนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่อย่างเอทานอลเนี่ยนะครับก็อุณหภูมิไม่ต้องสูงมากไม่ต้องถึงห้าสิบก็ได้เพราะทุกอย่างในระบบเนี่ยถือว่าเป็นระบบเป็นสุญญากาศเพราะว่าจะมีเครื่องปั๊มอยู่ตรงนู้นอันนี้รุ่นคุณปู่หน่อยเนาะอาจจะดูแบบเก่าแก่นิดนึง
อืม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะก็เรียนก็รุ่นเนี้ยแหละ
อ่านะครับ อ่ามีเครื่องปั๊มเพื่อทำให้ระบบตรงนี้เป็นสุญญากาศเพื่อ
อันนี้คือมันมันดูดน้ำออกมา
ใช่
ไม่มันระเหยอยู่อันนี้คือทุกอย่างเป็นสุญญากาศเนี่ยแสดงว่าอุณหภูมิยิ่งอุณหภูมิไม่ต้องใช้อุณหภูมิสูงทุกอย่างมันจะระเหยได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็คืออันนี้คือใช้ความร้อนเหมือนให้ให้ความร้อนกับตัวสารสกัดใช่ไหมครับสารสกัดก็จะระเหยขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็คือท่อที่ทำความเย็นก็คือคอนเดนเซอร์ทำความเย็นอ่าแล้วมันก็จะไหลลงมาเก็บอยู่ในตัว flask receiving flask ก็คือ flask ที่อ่าเก็บเอทานอลอันนี้คือเอทานอลที่มันดึงมาจากสารสกัดถามว่าอันนี้เอาไปใช้ใหม่ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ควรจะใช้เป็นพืชตัวเดียวกันอ่าพืชไม่เป็นมันคือถึงจะใส่ก็จริงแต่อาจจะมีสารอะไรที่มันหลงออกมาด้วยก็ได้นะครับเนี่ยก็คือว่าเราก็ปรับหมุนความเร็วอย่างเงี้ยได้ยิ่งแบบว่าแต่ไม่ใช่เร็วเกินมันหมุนเนี่ยมันหมุนเร็วเกินบางทีมันก็อาจจะเกิดการเดือดเกิดขึ้นก็มันจะพวกสารสกัดก็จะ
ไปปรับหมุนความ ปรับเดี๋ยวกันนะปรับหมุนความเร็ว
กระจายขึ้นมา อ่าอาจจะแย่
การบัม
ปรับ
อ่าเขาเรียกว่าเป็นการบั๊มกระจายขึ้นมาเนี่ย
ปรับหมุนความเร็ว
ปรับความเร็ว
อ่าถ้าเครื่องเครื่องคุณปู่เนาะ
ถ้าเราให้ความร้อนเยอะคือมันจะ
ได้ก็คือมันจะเดือดมันจะปุดๆใช่ไหมครับมันก็จะแบบพวกสารสกัดเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมาตามท่อนี้ก็ต้อง
บัม
เดี๋ยวกันนะ
เคลียร์ล้างใหม่ก่อน
ปรับหมุนความเร็วถ้ามันเร็วขึ้นนี่คือในกรณีไหนคะ
เนี่ยครับ
แล้วทำให้หมุน
เร็วขึ้นก็คือทำให้มันระเหยเร็วขึ้นช่วยระเหยได้เร็วขึ้นทำให้การระเหยการกลั่นเนี่ยให้เร็วขึ้นมีแค่สองกรณีก็คือเพิ่มความเร็วกับเพิ่มอุณหภูมิ
อ๋อ อ๋อ
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆมันเขาจะกำหนดไว้เลยว่ามีอะไรเลือกได้เลยครับว่าถ้าเราจะกลั่นเอทานอลนะอะไรเงี้ยเขาจะจิ้มมีหมายเลขได้เลยส่วนใหญ่เอทานอลถ้าไม่เกินห้าสิบเนี่ยมันก็ระเหยได้เร็วแล้วนะครับอืมงั้นสมมติว่าพอสมมติว่าระเหยได้ประมาณนึงใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ยสมมติว่าจากทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็เหลือประมาณถ้าถ้วยเรามีอย่างเงี้ยครับสัก สองร้อย อย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เรากะดูเนาะแล้วก็เราค่อยเทจากเนี้ยทีนี้เนี้ยได้อีกสักหน่อยให้มันระเหยออกได้อีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ปิดเครื่องปิดระบบใช่ไหมครับแล้วก็รอให้มันเป็นระบบปกติก่อนเพราะนี้เป็นสุญญากาศบางทีเวลาดึงเนี่ยเครื่องอาจจะกระแทกอะไรได้แล้วก็เอา สารสกัดที่มันเริ่มงวดตรงนี้ครับใส่ในถ้วยชามระเหยไว้แล้วก็ไประเหยพอเอาไประเหยเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยพอระเหยแล้วเนี่ยก็จะเป็นสารสกัดมันจะเป็นออกแห้งๆนะครับซึ่งก็แล้วแต่ชนิดอีกบางชนิดก็ถ้ามันมีน้ำมันหรือว่ามีพวก ยางอะไรเงี้ยมันก็จะออกหนืดๆแต่ว่าถ้าแบบชนิดไหนที่มีแต่สารสกัดอย่างเดียวไม่มีพวกยางอะไรมันก็จะออกแข็งๆกรอบๆ
เหมือนเป็นผง
แบบเนี้ย อ่าเป็นมันกึ่งเป็นผง
ที่เป็น
เป็นแผ่น
มันจะเป็นแผ่นมันยังไม่เป็นผงมันจะเป็นแผ่นซะส่วนใหญ่ อ่ะแต่ว่าอะไรนี้ใช่ไหมครับเราก็เทสารสกัดน้ำที่มัน
เหมือนเหมือนเป็นคราบอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเออแห้งไม่คือไม่ไม่เป็นผง
งวดแล้วเนาะอันนี้แล้วก็เดี๋ยวไปวาง water bath เดี๋ยวไปมองไปดู water bath นะ
ไปดู water bath